สวัสดีค่ะ นักฟังที่รัก ก่อนรับฟังนิยายช่องนิยายรักอักษรามณี แอดมินขอขอบคุณสำหรับทุกการรับฟัง และทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจ สามารถติดตามผลงานของแอดมิน ทั้งนามปากกาอักษรามณี และวานิลา ในรูปแบบอีบุ๊ก หรือสนับสนุนการทำคลิป ในช่อง YouTube คลิปละหนึ่งบาท เพื่อเป็นแรงใจในการสร้างผลงาน สามารถสนับสนุนการทำคลิปตามหมายเลขบัญชีที่ใต้คลิปของแอดมินได้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามผลงาน ขอเชิญรับฟังนิยายรักแสนหวานของอักษรามณีกันได้เลยค่ะ ราคีรักรอยสวาท วันนี้ลักนารายังคงเก็บลูกมะกอกอย่างขมักเขม้นในสวน โดยมีสองหนูน้อยฝาแฝดมาช่วยคลายเหงา ด้วยการวิ่งเล่นบ้าง เก็บลูกไม้โยนลงในตะกร้าบ้าง แม้ไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก แต่ก็ทำให้คนเป็นแม่หัวใจชุ่มฉ่ำอย่างมาก และในความสิ้นหวัง กลับทำให้หญิงสาวมีพลังมากกว่าเก่า และแม้เหตุการณ์ที่ซิรินล้มเมื่อวาน จะทำให้ลักนารายิ่งเจ็บปวด ไม่เห็นแมทเทียสให้ความใส่ใจผู้หญิงคนใหม่ ที่แม่ของเขาคงตั้งใจเลือกไม้ลูกชาย และอาจแทนที่เธอในวันหนึ่งวันใด หากตอนนี้เธอคิดว่าอย่างน้อยที่สุดก็ยังมีเวลาหลงเหลืออีกไม่นาน ซึ่งเธอจะได้อยู่กับลูกๆ เห็นลักษมีและปุณมีความสุข ยิ้มและหัวเราะ เสียงหัวเราะของลูกเป็นน้ำเลี้ยงหัวใจแห้งแล้งดวงนั้น ให้กลับมามีความสุขทุกครั้ง ในยามที่เธอเหนื่อยล้า ขณะหญิงสาวแหงนหน้า และใช้ไม้สอยลูกมะกอกให้ร่วงลงมา เธอได้ยินเสียงปุณร้องขึ้นว่า ปาปี้ ปาปี้มาละ ลักนาราหยุดชะงัก เธอหันไปมองร่างสูงสง่าในชุดสูทที่เดินเข้ามา และยกร่างของลูกชายขึ้นอุ้ม จูบแก้มปุณอย่างรักใคร่ ขณะที่ลักษมีดูจะไม่ค่อยตื่นเต้นมากเท่าไหร่ เวลาเห็นคนเป็นพ่อ มันเป็นภาพที่น่ายินดี หากหญิงสาวกลับรู้สึกหดหู่ขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ตั้งแต่เกิดเรื่องเมื่อวาน แมทเทียส ยอมให้ลูกแฝดนอนกับเธอที่บ้านไม้ ส่วนตัวเขาเองกลับไม่ได้ตามมานอนกับลูก เธอคิดไปว่าเขาคงใช้เวลาอยู่กับซิริน เพราะหลังจากไปช่วยนวดข้อเท้าให้เธอแล้ว ลักนาราก็ขอตัวกลับ และเห็นว่าเขายังอยู่กับลูกสาวคนสวยของท่านทูต ซึ่งทั้งสองคนอยู่คุยกันจนค่ำกระมัง หญิงสาวกำลังจะทำงานของเธอต่อ ก็ได้ยินเสียงปุนดังขึ้นว่า วันนี้ป่าปี้จะไปไหน ป่าปี้จะไปทำงานใช่ไหมครับ ใช่ ปี้มีนัดประชุมเป็นประชุมสำคัญมาก แต่ก่อนไปทำงานปี้อยากแวะมาดูลูกก่อนนะ ทำไมเมื่อคืนป่าปี้ไม่มานอนกับพวกเรา ป่าปี้มีธุระคุยกับทนายแล้วก็คนของบริษัทนะลูกเป็นงานเร่งด่วน เราอยู่คุยทำความตกลงกันจนดึก เลยไม่อยากมารบกวนเพราะคิดว่าพวกลูกๆคงหลับกันหมดแล้ว ป่าปี้ต้องขอโทษด้วย คุณลุงขา ลักษมีเดินเข้าไปหาร่างสูงและเงยหน้าขึ้น แมทเทียสก้มมองลูกสาวของเขาและถามว่า มีอะไรเหรอลีอา เมื่อไหร่พวกเราจะได้กลับเมืองไทยคะ ปั๊บคิดถึงคุณยายมากๆเลยค่ะ คำถามนั้นทำให้ชายหนุ่มเงียบไป ชั่วแวบเขาเหลือบมองลักนาราที่ยืนนิ่งเช่นกัน เธอสบในตาสีสนิมเหล็กเข้มจัดคู่นั้น ดูเหมือนทั้งสองกำลังชั่งใจอะไรบางอย่าง ก่อนแมทเทียสจะวางปุนลงบนพื้น เขาย่อตัวลงและโอบร่างของเด็กทั้งสองไว้ในอ้อมแขน จูบแก้มคนละทีและตอบว่า ลูกจะได้กลับเมืองไทย แต่อาจจะหลังจากนี้ เมื่อไหร่คะคุณลุง เมื่อไหร่ ปะปี้ยังตอบไม่ได้ อืม เมื่อคืนปั๊บฝันถึงคุณยาย ปั๊บเห็นคุณยายไม่สบายด้วยค่ะ ลักษมีพูดตามประสาเด็ก แต่ทำให้ลักนาราใจหาย จนเผลอทำไม้สอยลูกมะกอกหลุดมือ เมื่อนึกได้ หญิงสาวจึงรีบก้มลงเก็บ และน้ำตาไหลออกมาไม่รู้ตัว เธอรีบเช็ดรอยน้ำ และเดินเข้ามาหยุดใกล้ๆก่อนพูดด้วยน้ำเสียงช้าเนิบว่า ช่วงนี้งานปะปี้ยุ่งมากนะลูก หลังจากที่ปะปี้ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเราจะได้กลับเมืองไทยกันนะจ๊ะ ปุณก็คิดถึงคุณยายเหมือนกันครับ แต่อยู่ที่นี่ก็สนุก ถ้าคุณยายไม่สบาย แล้วใครจะดูแลล่ะคะ ลักษมีถามน้องเสียงแหลมเล็ก ปุณทำหน้าเหลอ คุณยายไม่สบายจริงอะ ก็ปั๊บฝันเห็นคุณยายไม่สบาย ก็แค่ฝันเอง ปั๊บคิดถึงคุณยายมากๆ ลักนารากำลังจะแทรกขณะเด็กสองคนคุยกันก็ต้องชะงักอีกครั้ง เมื่อเห็นอาเรียล่าเดินเข้ามาพร้อมกับคาลิสตาและอเล็กซิโอ ซึ่งเป็นคนขับรถตามหลังมาด้วย แมทเทียสคลายวงแขนที่โอบลูกทั้งสอง เขาลุกขึ้นและถามมารดาที่เดินเข้ามาด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนัก แม่ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ เห็นวันนี้เข้ามาที่นี่ได้ แม่มีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับลูกเน่ะ เออมันเป็นเรื่องที่เด็กๆฟังแล้วคงไม่ดีนัก แมทเทียสย่นคิ้ว เรื่องไม่ดีเหรอครับมีอะไรหรือเปล่าครับ อาเรียล่าไม่ตอบลูกชายแต่หันกลับไปพูดกับหลานของเธอว่า ลีอาคาลินจ๊ะ อียาย่าจะให้อเล็กซิโอพาหนูไปที่บ้าน วันนี้คุณน้าเซลีนซื้อเค้กผลไม้ไม้ปอนใหญ่มาก มีของเล่นเยอะแยะเลย คุณน้าเซลีนรอพวกหลานๆอยู่นะจ๊ะ แต่พวกเรายังช่วยมีทำงานไม่เสร็จเลยนะคะอียาย่า ไม่เป็นไรหรอกลูก ลักนาราเข้าไปดึงมือลูกสาวมาจับไว้เห็นได้ชัดว่าลักษมีไม่อยากไปแต่ปุณกลับทำหน้าตื่นเต้นตามประสาเด็กน้อย ไปกับคุณลุงอเล็กซิโอนะคะเดี๋ยวเสร็จธุระทางนี้แล้วมีจะตามไปกินเค้กกับลูกนะ แต่มีต้องทำงานคนเดียว มีไม่ได้ทำงานคนเดียวสั้นหน่อย ปุณค้านเสียงแหลมนี่ไง วันนี้อียาย่าคุณป้าคาลิสตา กับปาปีมาช่วยมีกันหมดเลย ปุณบอกอย่างไม่เดียงสาแล้วเข้ามาดึงมือพี่สาว ลักษมียอมปล่อยมือแม่แต่สีหน้าเหมือนเดิมคือไม่อยากไป ที่สุดอเล็กซิโอก็พาเด็กทั้งสองกลับไปยังคฤหาสน์ และเมื่อไม่มีเด็กเล็กอยู่ที่นั้นแล้ว อาเรียล่าจึงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเครียด ลิลลี่เมื่อวานเนี่ยเธอไปอยู่ที่บ้านของฉัน เธอไปช่วยดูแลหนูเซลีนอย่างนั้นใช่ไหม ใช่ค่ะมีอะไรเหรอคะ ต้องมีแน่ๆเธอมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ตั้งหลายวันไม่มีอะไรแต่พอกลับไปที่บ้านของฉันดันเกิดเรื่องขึ้นจนได้ มีอะไรเหรอครับแม่ ผมไม่เห็นว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นจากเมื่อวานนี้นอกจากลิลลี่ไปช่วยนวดเท้าของเซลีนก็เท่านั้น แมทเทียสตั้งคำถาม เขาไม่ได้พยายามออกตัวแทนลักนาราเพียงพูดตามความจริงก็เท่านั้น อาเรียล่าเหยียดปากทำหน้าบึ้ง แกไม่เห็นหรอกแมทว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น มีแต่แม่เท่านั้นที่รู้ว่าเครื่องเพชรชุดใหญ่ราคาเกือบสิบล้านน่ะหายไป ว่ายังไงนะครับเครื่องเพชรของคุณแม่เหรอครับ แม่เอามันออกมาจากเซฟเมื่อวานเนี่ยแค่อยากเอาออกมาทำความสะอาดแต่เผลอวางลืมไว้บนโต๊ะในห้องพอกลับไปอีกทีมันก็ไม่มีแล้วและเมื่อวานมีคนเข้าออกในบ้านแค่ไม่กี่คนเองนะ แม่สงสัยใครอย่างนั้นเหรอครับ อย่าว่าแม่อย่างนั้นอย่างนี้เลยนะตอนนี้แม่ก็ไม่ได้อยากจะปรักปรำใคร แต่แกคิดว่าแม่จะสงสัยหนูเซลีนลูกสาวท่านทูตที่การศึกษาสูงและก็ร่ำรวยขนาดนั้นได้เหรอ ผู้หญิงชาติตระกูลดีไม่ทำอะไรอย่างนั้นแน่ๆคุณแม่สงสัยฉันอย่างนั้นเหรอคะ ลักนาราแทรกขึ้นตอนนี้มือเท้าของเธอเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง ยิ่งเห็นสายตาแฝงในของอาเรียล่านางหงผู้ไม่ยอมรับเธอแม้แต่เพียงปลายเล็บก็ยิ่งหวั่นใจ หากทว่าอีกฝ่ายเอ่ยเสียงเย็น อันนี้เธอพูดเองนะลิลลี่ บอกแล้วไงว่าฉันไม่อยากปรักปรำใคร เรื่องแบบนี้จะไปจับมือใครดมได้ล่ะ ก็แค่ตั้งข้อสงสัย ฉันให้อเล็กซิโอกับคนงานอีกสองสามคนค้นทุกที่ ทุกห้องในบ้านของฉัน ไม่เว้นแม้แต่ห้องของคาลิสตาก็เถอะ และที่มาที่เนี่ยก็เพียงแค่อยากจะถามเธอลิลลี่ เพราะเมื่อวานนี้นอกจากเซลีนแล้ว ก็มีเธอที่อยู่ที่บ้านฉันน่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะคะ เพื่อความสบายใจของคุณแม่ ถ้าอยากให้ใครเข้าไปค้นในบ้านก็เชิญตามสบายเลยค่ะ ดิฉันยินดี ขอบใจนะที่เธอเข้าใจความรู้สึกของฉัน ชุดเครื่องเพชรนั่นน่ะมีความหมายสำหรับฉันมาก เพราะพ่อของแมทให้ฉันไว้ครบรอบวันแต่งงาน และที่ทำแบบนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะปรักปรำเธอหรอกนะลิลลี่ คาลิสตา อาเรียล่าหันไปทางแม่บ้านที่ยืนอยู่เบื้องหลัง คะ คุณผู้หญิง เข้าไปค้นดูของที่หายไปในบ้านให้ฉันหน่อยสิ ค้นทุกซอกทุกมุมเหมือนที่ฉันให้คนค้นบ้านหลังใหญ่นั่นแหละ คาลิสตาเหลือบมองแมทเทียสที่ยืนนิ่งอึ้ง แม่บ้านอึกอักแต่ก็ตอบว่า เออ ค่ะ คุณผู้หญิง รับคำแล้วก็เดินกลับเข้าไปที่บ้าน โดยมีอาเรียล่าเดินตามไป ลักนาราเองยืนกุมมือตัวเองแน่น เธอไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก ความไม่สบายใจที่แสดงออกมาทางสีหน้าเคร่งเครียดของหญิงสาว อยู่ในสายตาของแมทเทียส เขาเดินเข้ามาหยุดตรงหน้า เธอเงยหน้าจ้องเขา มองในตาสีสนิมเหล็กเข้ม ที่ตอนนี้เต็มไปด้วยความเคลือบแคลงสงสัย หญิงสาวระบายลมหายใจออกมาเบาๆ และรวบรวมกำลังใจพูดกับเขาว่า คุณอาจเข้าใจอย่างที่เข้าใจได้ค่ะแมท แต่ฉันขอยืนยันว่าฉันไม่มีวันทำอะไรแบบนั้นเด็ดขาด ผมจะไม่เข้าข้างใครทั้งนั้น ถ้าไม่มีใครทำผิด แมทเทียสตอบสั้นๆ ก่อนหันหลังให้ ลักนาราจำต้องเดินตามเข้าไปยังกระท่อมไม้หลังใหญ่ เธอได้ยินเสียงคาลิสตารื้อข้าวของเครื่องใช้ต่างๆอย่างเบามือ แม่บ้านเดินสำรวจไปทั่วตามห้องหับต่างๆ โดยมีอาเรียล่าคอยยืนเฝ้าดู ส่วนแมทเทียสยืนดูอย่างสงบนิ่ง ขณะที่ลักนาราเองก็คอยดูว่าแม่บ้านจะค้นเจออะไรบ้าง ทั้งที่ภายในกระท่อมไม้หลังใหญ่ แทบไม่มีสิ่งของใดๆ นอกจากเฟอร์นิเจอร์ไม้ ภาพวาดบนผนัง เธอแน่ใจว่าคาลิสตาจะไม่พบอะไรมากไปกว่านี้แน่ๆ และเมื่อคาลิสตาค้นหาของด้านนอกแล้ว จึงกลับมารายงานต่อคุณผู้หญิงว่า คุณผู้หญิงคะ ดิฉันไม่เจออะไรเลยค่ะ นี่เธอค้นทั่วแล้วอย่างนั้นเหรอ เออ ค่ะ แต่ฉันว่ายังนะ คงไม่มีตรงไหนแล้วล่ะค่ะคุณผู้หญิง เพราะว่าฉันก็หาทั่วหมดแล้ว อาเรียล่าเหยียดปากออกก่อนหันกลับไปยังลักนาราและเอ่ยว่า ลิลลี่ คงไม่เป็นการเสียมารยาทมากเกินไปใช่ไหม ถ้าหากว่าฉันจะให้คาลิสตาเข้าไปค้นในห้องนอนน่ะ ตามสบายค่ะ เพื่อความสบายใจและเพื่อแสดงว่าในนี้ไม่มีอะไรอย่างที่คุณแม่สงสัยแอบซ่อนอยู่ ขอบใจมากนะ หลังจากนั้นคาลิสตาก็จำเป็นต้องทำตามคำสั่ง โดยเข้าไปค้นสิ่งของเครื่องใช้ภายในห้องนอน อาเรียล่าเดินตามเข้าไป หญิงวัยกลางคนมองไปรอบห้อง และอดไม่ได้ที่จะนึกขัดใจ เมื่อเห็นเสื้อผ้าของแมทเทียสแขวนอยู่ เขาคงมาค้างคืนที่นี่ ทำยังไงลูกชายคนเดียวก็ลืมรสรักของผู้หญิงชั้นต่ำอย่างนั้นไม่ลง ขณะนั้นเองที่แม่บ้านมาหยุดที่เตียงกว้าง คาลิสตารื้อหมอน ผ้านวม และดึงผ้าคลุมเตียงออก ก่อนจะก้มดูใต้เตียง หากก็ไม่พบอะไร กระทั่งหันกลับไปยังตู้ไม้ มันเป็นตู้เสื้อผ้าที่ทำจากไม้อย่างดี แม้เก่ามากแล้ว แต่ยังคงสภาพเหมือนใหม่ แม่บ้านเลื่อนประตูออก ก็เห็นเสื้อผ้าเพียงไม่กี่ชุดของลักนาราแขวนอยู่ภายในนั้น มันดูเหมือนตู้เสื้อผ้าธรรมดา หากทว่าคาลิสตากลับเห็นความพิเศษบางอย่างภายในนั้น ดูเหมือนว่าจะมีช่องเล็กๆซ่อนอยู่ และเมื่อดึงออกมาก็มีถุงกำมะหยี่อยู่ด้านใน คาลิสตาหยิบออกมาดู แม่บ้านผงะนิ่งเมื่อเปิดออก ตกใจมือสั่น และขณะหันหลังให้ทุกคนอยู่นั้น อาเรียล่าก็พูดขึ้น มีอะไรนะคาลิสตาเธอเจออะไรอย่างนั้นเหรอ เออ เออ คือ คือ คือว่า เธอเจออะไรใช่ไหม บอกฉันมานะ แอเรียล่ารีบเข้าไปดูและกระชากไหล่แม่บ้านให้หันกลับมา เป็นจังหวะเดียวกันกับของในมือคาลิสตาหล่นลงพื้น ทุกคนมองเป็นตาเดียวกัน แอเรียล่ากรีดเสียงแหลมออกมาว่า สร้อย นี่มันสร้อยเพชรที่หายไป พระเจ้าแมทสร้อยของแม่อยู่ที่นี่ เธอก้มลงหยิบสร้อยเพชรเส้นเล็ก แต่ประกายของมันระยับบาดตาขึ้นมาไว้ในมือ ขณะกุมมันไว้แน่น และหันมาทางร่างสูงที่ยืนตะลึงกับสิ่งที่เห็น อาเรียล่าชูของในมือขึ้น ลักนาราเองถึงกับผงะนิ่ง เมื่อเห็นว่ามันเป็นของที่เธอไม่เคยรู้ ไม่เคยพบเจอมันมาก่อนในบ้านหลังนี้ ลิลลี่ ไหนเธอว่าไม่มีอะไร แล้วนี่อะไร อธิบายให้ฉันกับแมทเทียสเข้าใจได้ไหม ว่าเธอไม่ใช่คนหยิบมันมาจากห้องของฉัน สร้อยเพชรเกือบสิบล้านยูโรเส้นนี้น่ะ ไม่จริงนะคะ ลักนาราเสียงสั่น จะฉันไม่รู้เรื่องนี้นะคะ ไม่รู้เลยว่ามันเป็นของคุณแม่น่ะ แล้วมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เธอมีอะไรจะแก้ตัวไหม พระเจ้า แมท แม่เตือนลูกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าพาเธอกลับมา แล้วนี่ยังไง สิ่งที่ผู้หญิงชั้นต่ำคนนี้ทำ ไม่ว่าจะยังไงลิลลี่ก็ไม่มีวันเป็นคนดีได้อย่างที่ลูกคิดหรอกนะ แมทได้โปรดฟังฉัน ฉันไม่รู้เรื่องนี้จริงๆ ฉันไม่รู้จริงๆค่ะ ลักนาราหันไปทางชายหนุ่มที่ยังนิ่งงัน เธอร้องไห้ออกมามือไม้สั่นทำอะไรไม่ถูก คาลิสตามองความวุ่นวายตรงหน้า แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เธอตกใจตั้งแต่แรกที่เห็นสร้อยเส้นนี้ในตู้เสื้อผ้า แต่แทบไม่มีเวลาคิดเลยว่ามันมาได้ยังไง อาเรียล่ากำสร้อยในมือและเค้นเสียงในลำคอ ฉันจะแจ้งความให้ตำรวจมาลากคอผู้หญิงชั้นต่ำแล้วก็ขี้ขโมยอย่างเธอเข้าคุก ขอร้องละค่ะ ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่รู้เรื่องจริงๆ ลักนาราร่ำไห้และคุกเข่าลงยกมือไหว้ตัวสั่น คาลิสตาแทบอยากจะร้องไห้ตาม แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ แมทเทียสยังยืนนิ่งอึ้ง สีหน้าของเขาเครียดจัด และได้ยินมารดาโพล่งออกมาว่า ฉันจะให้ตำรวจจัดการกับเธอ ฉันมีพยานรู้เห็นว่าเธอขโมยของฉันถึงสองคน ทั้งแมทกับคาลิสตา คาลิสตาโทรเรียกตำรวจมานี่เดี๋ยวนี้เลย อย่าเพิ่งครับแม่ แมทเทียสค้านขึ้นมา อาเรียล่าถึงกับหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธ นี่ถึงขนาดนี้แกยังปกป้องมันอยู่อีกเหรอ แมทเทียส แกลืมไปแล้วเหรอว่ามันโกหกปลิ้นปล้อนทำให้แกช้ำใจยังไงเนี่ย มันหลอกเอาเงินจากฉันแล้วหอบลูกหนีกลับไปแบบเนี้ย พอแกไปตามมันกลับมา คงได้ใจคิดว่าจะทำอะไรก็ได้ ไม่เห็นเหรอว่ามันขโมยของมีค่าของแม่น่ะ ฟังผมนะครับแม่ แม่จะแจ้งความจับลิลลี่ก็ได้ แต่ลีอากับคารินหลานของแม่จะเป็นยังไง แล้วแกจะทำยังไงแมท ปล่อยให้มันพ้นผิด และให้ผู้หญิงไร้ยางอายคนนี้ลอยหน้าลอยตาอยู่ในบ้านของฉันในฐานะเมียของแกต่อไปอย่างนั้นใช่ไหม อาเรล่ากราดเกรี้ยว แมทเทียสเงียบไปชั่วอึดใจ ใบหน้าคล้ำเข้มเครียดจัด ชายหนุ่มขบกรามแน่นก่อนเอ่ยว่า ผมจะส่งลิลลี่กลับเมืองไทย จะให้เธอกลับไปเร็วที่สุด ไม่ ไม่นะคะแมท ลักนารามีสีหน้าตระหนก ความกลัวแล่นเข้าจับขั้วความรู้สึก แต่ไม่เท่าความเสียใจที่มันถั่งโถมเหมือนถูกผลักตกลงเหวลึก หญิงสาวน้ำตาไหล แมทเทียสไม่ยอมหันกลับมา แม้แต่จะมองหน้าหรือสบตา หญิงสาวรู้สึกราวกับอยู่โดดเดี่ยว ท่ามกลางพายุใหญ่ เธอได้แต่ตั้งคำถาม แมท ทำไมคุณไม่เชื่อ ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ทำ <laughs> ฉันไม่ได้ทำจริงๆ แล้วเธอก็ร้องออกมา ลักนารากำมือตัวเองแน่น แต่แทบไม่มีเรี่ยวแรงยกมันขึ้นปาดน้ำตาอาบใบหน้าซีดหมอง ภาพนั้นทำให้คาลิสตาสะเทือนใจ จนต้องเบือนหน้าไปทางอื่น เพื่อไม่ให้นายหญิงเห็นว่า เธอก็น้ำตาคลอเบ้า ทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบงัน แมทเทียสเครียดจัด แต่อาเรียล่ากลับยิ่งกระหน่ำความเจ็บช้ำใส่ผู้หญิงที่เธอชิงชังรังเกียจ ก็ได้ แม่จะไม่เรียกตำรวจ ปล่อยลิลลี่กลับเมืองไทย ให้เธอกลับไปอยู่ในที่ที่เธอเคยมา อยู่ในที่ที่เหมาะสมกับหล่อน โดยที่ไม่ต้องเอาหลานฝาแฝดของฉันไปแปดเปื้อนความโสมมของผู้หญิงใจต่ำอย่างนี้ แล้วเนี่ยจะส่งเธอกลับไปเมื่อไหร่กันล่ะ พรุ่งนี้เลยครับแม่ ชายหนุ่มตอบอย่างเยียบเย็นทั้งที่ได้ยินเสียงร่ำไห้แทบขาดใจของลักนารา หญิงสาวหมดแรงถึงกับทรุดตัวลงนั่ง มีเพียงอาเรียล่าเท่านั้นที่มองด้วยความสาแก่ใจ หญิงวัยกลางคนเดินมาหยุดตรงหน้า รุบตามองด้วยสายตาเหยียดชัง ไม่ว่าจะกี่ปีเธอก็ยังเหมือนเดิม โกหกปลิ้นปล้อนไม่เคยมีความซื่อสัตย์ และนี่คือผลตอบแทนการกระทำที่ไม่น่าให้อภัยของเธอ กลับไปซะเถอะนะ ฉันจะไม่บอกความเลวของเธอให้ลีอากับคาลินได้รับรู้หรอก เพราะพวกเขาจะลืมแม่อย่างเธอได้ในที่สุด เด็กสองคนนั้นจะรู้จักแต่พวกเรา พวกเขาจะเป็นชาวกรีซโดยสายเลือด ส่วนเธอน่ะลิลลี่ โลกของพวกเราได้ตัดขาดจากเธอแล้วโดยสมบูรณ์ พูดจบก็เดินออกไป คาลิสตารีบวิ่งตามนายหญิงออกจากบ้านหลังนั้น เหลือเพียงแมทเทียสที่ยังยืนนิ่งงันข้างหญิงสาว ลักนาราแทบกดความปวดร้าวไว้ไม่ได้ เธอต้องคลานเข้าไปกอดขาร่างสูง แล้วร้องเสียงสั่น แมทได้โปรดเถอะค่ะ อย่าให้ฉันกลับ อย่าเพิ่งให้ฉันกลับไปตอนนี้ ถ้าฉันกลับไปแล้วลูกฉันจะอยู่ยังไง พวกแกอยู่ได้ เสียงนั้นหนักแน่นทั้งที่หัวใจของเขาแทบแหลกละลายเป็นครั้งที่สอง แมทเทียสรู้สึกว่าความเจ็บปวดของเขาครั้งนี้หนักหนากว่าหนแรก ที่รู้ว่าลักนาราหอบลูกพร้อมเงินของแม่เขาหนีกลับเมืองไทย เขาไม่อยากจะให้เธอมีชีวิตอยู่ แต่การได้กลับมาพบกันอีกครั้ง มันกลับยิ่งเหมือนปมเชือกที่รัดแน่นมากขึ้นทุกที ชายหนุ่มหลับตาข่มความร้าวรานไว้เบื้องลึก และกล่าวเสียงเยียบเย็น มันจะเป็นอย่างที่แม่ของผมบอกลีอากับคารินจะอยู่ได้ พวกเขาจะอยู่ที่นี่อย่างมีความสุข แต่คุณสัญญากับฉันแล้ว เราสัญญากันแล้วว่าทุกอย่างจะจบภายในหนึ่งปี ขอให้ฉันได้อยู่เถอะค่ะแมท ให้ฉันอยู่ จนครบเวลาหนึ่งปี หลังจากนี้ฉันจะไม่ขอร้องอะไรจากคุณอีกแล้ว ไม่แล้วจริงๆ สิ่งที่คุณควรทำตอนนี้คือเตรียมของสำหรับเดินทางกลับประเทศไทยวันพรุ่งนี้ คืนนี้จะให้คาลิสตาพาลีอากับคารินมาอยู่กับคุณ ผมจะให้เวลาคุณอยู่กับลูกอีกหนึ่งคืน แมท ได้โปรด ได้โปรด <laughs> ได้โปรด ลักนาราร่ำร้อง แต่ไม่อาจฉุดรั้งแมทเทียสที่เดินจากไปเสมือนว่าเขาไม่ใยดี หญิงสาวสะอื้นตัวโยนเพียงลำพัง หัวใจดวงนั้นแตกสลาย มันเป็นฝันร้ายที่สุดในชีวิต เธอคิดว่าช่วงเวลานับจากนี้ หากอยู่ครบหนึ่งปีอาจมีอะไรดีขึ้นบ้าง อย่างน้อยแมทเทียสอาจมองเห็นความผูกพันของเธอที่มีต่อลูก หากทุกอย่างก็พังครืน มันถูกทำลายจนย่อยยับจากคนที่เกลียดชังเธออย่างที่สุด แอเรียล่า นางหงส์ผู้สูงศักดิ์ ซึ่งไม่ว่าจะทำเช่นไรแม่ของแมทเทียสก็ไม่เคยยอมรับเธอได้เลย ตกเย็นวันนั้นที่ลักนารานั่งจมอยู่กับความเศร้าเสียใจตั้งแต่เกิดเรื่อง เธอไม่มีจิตใจจะทำอะไร แม้แต่ยกแก้วน้ำขึ้นดื่มก็ยังอ่อนแรง แทบไม่อยากลุกจากเตียงที่เธอนอนร้องไห้มาตลอดทั้งวัน กระทั่งได้ยินเสียงดังข้างนอก เสียงฝีเท้าดังตึกตัก และเมื่อประตูห้องเปิดออก หญิงสาวเห็นลักษมีกับปุณวิ่งเข้ามาแล้วกระโดดขึ้นบนเตียง แย่งกันเข้าไปกอด และหอมแม่ ที่ต้องรีบเช็ดน้ำบนแก้ม ทั้งที่ดวงตาบวมขนาดนั้น ลักษมีหอมแก้มแม่ซ้ายขวา และถามด้วยเสียงเล็กๆอ่อนโยนว่า มีขา วันนี้มีไม่สบายหรอคะ มีเก็บมะกอกจนเหนื่อยใช่ไหมคะ จ้ะ มีเหนื่อย เลยต้องรีบเข้ามานอนในห้องนะลูก มีกินอะไรหรือยังครับ มีหิวไหมครับ ปุณจะป้อนขนมให้มีนะ เด็กชายถาม ยิ่งเห็นลูกเล็กสองคนแสดงความห่วงใย ยิ่งทำให้ลักนาราเต็มกลืนและตื้นตัน จนกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว ฮะ มีขาร้องไห้ มีร้องไห้ทำไม มีดีใจค่ะ ที่ปั๊บกับปุณเป็นห่วงมี มันทำให้มีมีความสุขมากๆเลยค่ะ มีความสุขแล้วเขาต้องร้องไห้เหรอฮับมี ปุณถามพลางเกาหัวแกรกๆ ท่าทีไร้เดียงสา ทำให้ลักนารากอดเด็กทั้งสองไว้และจูบแก้ม จมูกเล็ก หน้าผากเกลี้ยงเกลาของลูกน้อย สลับกันไปมาราวกับว่า เธอจะไม่ได้ทำมันอีกชั่วชีวิต หญิงสาวกระซิบเบาๆ เวลาที่เรามีความสุขเราก็อาจจะร้องไห้ได้นะลูก เหมือนที่มีมีความสุขมากๆ เวลาอยู่กับปั๊บ แล้วก็กับปุณของมีนี่ไง อืม มีอยากรู้จังเลยค่ะว่าลูกอยู่ที่นี่มีความสุขไหม ที่นี่ไม่เหมือนบ้านเรา ลักษมีตอบโดยแทบไม่ต้องหยุดคิด ที่นี่ไม่มีคุณยาย ปั๊บคิดถึงคุณยายมากๆ แต่ที่นี่ก็มีปั๊บปีนะ ปีเขาเป็นห่วง พวกเรา เขาเป็นพ่อของพวกเรานี่ไง ปุณแทรกขึ้นอย่างไวเช่นกัน ลักษมีจึงตอบกลับไปว่า แต่เมื่อก่อนเราไม่มี อืม เราไม่มีปับปีนี่นะ พวกเราอยู่กับมี ปั๊บขอสั่งนะ ว่าให้ปุณรักมีคนเดียว ได้ไง พวกเราก็ต้องอยู่ด้วยกันสิ มีต้องอยู่กับปับปี เหมือนปั๊บอยู่กับปุณไง แต่ปั๊บอยากอยู่กับคุณยาย ถ้ากลับไปปั๊บจะช่วย คุณยายจัดปิ่นโต พาคุณยายไปวัด เอาจ้ะลูกจ๋าเราจะอยู่ด้วยกันนะ แต่ว่า แต่ว่าอะไรคะ พรุ่งนี้มีต้องกลับเมืองไทยลูก ฮะ กลับเมืองไทย เราจะกลับไปหาคุณยายใช่เปล่าคะ ลักษมีปรบมือดีใจ ลักนาราน้ำตายังไหล เธอกอดลูกทั้งสองไว้แนบแน่น ไม่จ้ะ มีกลับไปคนเดียว อ้าว แล้วพวกเราล่ะคะ ทำไมมีไม่พาพวกเรากลับไปด้วย คืองี้นะลูก มีมีความจำเป็นต้องกลับไปก่อน มีกลับไปแค่ไม่กี่วันเท่านั้นแล้วก็จะกลับมา รับลูกกลับไปหาคุณยายนะลูกนะ แม้นี่คือการโกหกครั้งสุดท้าย หากหญิงสาวก็ไม่อาจทำใจให้บอกความจริงแก่ลูกน้อยได้ว่า เธออาจไม่ได้เห็นหน้าแก้วตาทั้งสองอีกตลอดชีวิต แต่แล้วเธอกลับต้องตกใจเมื่อลักษมีร้องไห้ออกมา จนต้องดึงร่างน้อยมากอดไว้แน่น พร้อมทั้งลูบผมนุ่มสีน้ำตาลทองเบาๆ ปั๊บ อย่าร้องไห้สิลูก โอ้ อย่าร้องนะลูกจ๋า ทำไมมีต้องกลับไปคนเดียว มีไม่อยู่แล้วปั๊บจะกอดใคร ปั๊บจะกอดใคร โถทุนหัวแม่ ไม่ร้องนะลูกนะ อย่าร้องนะลูก มีสัญญาว่ามีจะกลับมา จะกลับมารับลูกนะ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่คะมีจะกลับมารับพวกเรา เสร็จธุระแล้วมีจะกลับมาให้เร็วที่สุด มีสัญญา มีสัญญาลูก ปุณจะอยู่กับปั๊บเองนะ เด็กชายลูบหลังพี่สาวในอ้อมกอดมารดา ไม่ต้องกลัวนะ ปุณจะกอดปั๊บเอง จะดูแลปั๊บ ตอนมีไม่อยู่ ถูหนัวของแม่ เสียงดังกรอกแกรกที่หน้าประตูบ้าน ทำให้รัชนีตื่นขึ้นหลังจากเผลองีบหลับไปในตอนสาย หญิงวัยกลางคนเดินออกมาดู และต้องพบความประหลาดใจเมื่อเห็นว่าใครยืนอยู่ที่ประตูรั้วบ้าน ลัก ลูกเองเหรอ แม่ตกใจนึกว่าใครมาบ้าน ลักกลับมาแล้วเหรอลูก รัชนีเข้าไปกอดบุตรสาวด้วยความดีใจจนน้ำตาคลอ ลักนาราเองก็แทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เธอกอดตอบมารดาที่รู้สึกว่าซูบผอมลงกว่าเดิม ยกมือไหว้ก่อนพูดว่า แม่คะ หนูกลับมาแล้วค่ะแม่ กลับมาอยู่กับแม่นะคะ แล้วจะไม่ไปไหนอีก ดีแล้วลูก แม่ก็คิดถึงหนูทุกวัน อยู่บ้านคนเดียวมันเหงาเหลือเกิน เออ แล้วปั๊บกับปุณละลูก หลานแม่อยู่ที่ไหน รัชนีหันซ้ายแลขวา มองไปด้านหลังลูกสาว ก็พบเพียงกระเป๋าเดินทางใบเดียว นางยิ่งประหลาดใจเมื่อเห็นสีหน้าของลักนาราที่ดูซีดหมอง ลัก หลานแม่ละลูก เด็กจอมซนสองคนของแม่ล่ะ เขาไม่ได้กลับมาพร้อมกับลูกเหรอ คนถูกถามส่ายหน้า ปั๊บกับปุณน่ะไม่ได้กลับมาด้วยหรอกค่ะ ทำไมล่ะ ทำไมหลานแม่ไม่กลับมาพร้อมลูกล่ะ แล้วอยู่ที่โน่นอยู่กับใคร ก็อยู่กับแมท อยู่กับคุณอาเรียล่าค่ะแม่ เกิดอะไรขึ้น ลัก มองหน้าแม่ รัชนีจับมือทั้งสองของบุตรสาว นางรู้สึกได้ทันทีถึงความผิดปกติ จากความเยือกเย็นและสั่นเทาของมือเรียวบางที่ถูกกุมไว้แน่น ลักนาราเม้มปากเข้าหากันเกือบสนิท เธอคิดว่าจะปกปิดความเจ็บปวด แต่น้ำตาเจ้ากรรมดันพานไหลออกมาให้มารดาเห็น ว่าเธอกำลังเสียใจ รัชนีเสียงเครือ ลัก นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ จู่ๆลูกก็กลับมาคนเดียว อย่าบอกนะว่าแมทเทียสน่ะให้ลูกกลับมา พอสิ้นคำนั้นลักนาราก็ยกมือขึ้นปิดปากและซบหน้าลงกับอกของมารดา ปล่อยสะอื้นออกมาอย่างไม่นึกอาย ทั้งที่ร้องไห้มาตลอดทาง นับแต่เครื่องบินส่วนตัวของแมทเทียสทะยานออกจากแผ่นดินกรีซ กระทั่งข้ามน่านฟ้ามาถึงเมืองไทย น้ำตาก็ไม่เคยเหือดหายไปจากดวงตา เธอเจ็บช้ำ นับแต่วินาทีแรกที่ก้าวขึ้นเครื่อง โดยมีสายตาของยอดดวงใจทั้งสอง ยืนเฝ้ามองและโบกมือลาคนเป็นแม่ โดยไม่รู้เลยว่านั่นคือภาพสุดท้ายที่จะได้เห็น ส่วนแมทเทียสนะเหรอ เขาเยือกเย็นกว่าหลักศิลา อาเรียล่าเฝ้ามองเธอด้วยความพอใจ และภาพสุดท้ายที่เธอมองผ่านกระจกหน้าต่างเครื่องบิน คือซิรินยืนเคียงข้างผู้ชาย ซึ่งครั้งหนึ่งเขาเคยบอกรักเธอสุดใจ ไม่มีอะไรเจ็บปวดมากไปกว่านี้อีกแล้ว การจากลาทั้งลูกน้อย และผู้ชายที่เธอรัก ซึ่งตอนนี้เขามีผู้หญิงคนอื่นเคียงข้าง เธอได้แต่พร่ำบอกตัวเองว่าให้อดทน อย่างน้อยก็ยังเหลือรัชนี แม้ความปวดร้าวจะกร่อนกัดเธอไปเช่นนี้ตลอดชีวิต หลังผ่านค่ำคืนเงียบเหงากระทั่งถึงเช้าของอีกวัน ลักนาราช่วยรัชนีจัดเตรียมอาหารและของแห้งใส่บาตร ซึ่งเป็นสิ่งที่แม่ของเธอทำเป็นประจำทุกวัน ทว่าวันนี้หญิงสาวสังเกตเห็นอาการของมารดาไม่ค่อยดีนัก นับตั้งแต่เธอกลับมาถึงเมื่อวานนี้ และตัดสินใจเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่าง ให้รัชนีฟังโดยไม่ปิดบัง เพราะหากเธอไม่พูดความจริง วันหนึ่งแม่ของเธอรู้เรื่องหลานๆ ที่จะไม่ได้กลับมาอยู่บ้านหลังนี้อีก ก็อาจเสียใจมากกว่านี้ หากสิ่งที่เธอเห็น